สวัสดีครับ นะครับมาคุยกับโหนกนะครับ วันนี้เราจะมาคุยกับโหนกนะครับ ก็อยากจะบอกเพื่อนๆอย่างหนึ่งว่าวันนี้ รถอาจจะคล้ายๆรถเดิมเป็น Honda Jazz GK ซึ่งอธิบายก่อนว่าลูกค้าท่านนี้ซื้อรถมือสองมานะครับถึงเวลาซื้อรถมือสองมาก็ต้อง maintenance นะครับตอนแรกพี่เขาอยากมาซื้อล้อยางโช้คกับเรานะครับก็ไล่ตาม step ไปเป็นล้อยางโช้คพอดีรื้อระบบช่วงล่างมา เห็น หลายๆอย่าง ก็เลยเสนอพี่เขาว่าจริงๆวันนี้ สินค้าที่เป็น สินค้าที่มันเสียเนาะผมเคยอธิบายให้ฟังหลายๆรอบแล้วว่าถ้าของมันเสียเราสามารถซื้อได้มีทั้งอะไหล่แท้ อะไหล่ทั่วไปอะไหล่ก๊อปปี้รวมไปถึงสินค้าอัปเกรด หมายความว่าอัปเกรดเนี่ยคุณภาพก็ต้องดีกว่าสินค้าที่เป็นของ OEM ฉะนั้นวันนี้P2013อยากพาเพื่อนๆมารู้จัก สินค้าอัปเกรดสำหรับรถแจ๊สซึ่งคันนี้ เต็มระบบกับเราเลยนะครับก็อยากจะพามาดูว่าจริงๆแล้วมันไม่ได้เยอะอย่างที่คิดราคา ก็อาจจะไม่ได้แพงที่ทุกคนคิดด้วยซ้ำเพราะว่า ด้วยประสิทธิภาพสินค้าที่มันเป็นของอัปเกรดเนี่ย คุณสมบัติมันดีกว่าของ OEM อยู่แล้วก็พาเพื่อนๆไปชมกันเลยดีกว่าครับผมจุดแรกที่ลูกค้าสนใจ นะครับเป็นล้อ Enkei แท้ RPF1 นะครับก็เป็นตัวขอบ16 7 นิ้วนะครับรัดกับ 195 50 16 ซึ่งสเปคเนี้ยผมว่าบนแจ๊สมันโอเค ไม่เตี้ยเกินไป หน้าไม่ใหญ่เกินไปโหลดเยอะได้โหลดน้อยก็ได้ นะครับ camber ไม่ต้องทำเยอะพวงมาลัยจะได้ยังคมๆเหมือนเดิมย้ายฝั่งมา ฝั่งนี้ อ่ะ เรื่องล้อเนี่ยนะครับ RPF1 นะครับ บางท่านอาจจะบอกว่าเฮ้ยหลบเบรกหรือเปล่า นะครับเราใส่เบรกเป็นขอบ10 15จานเบรก286มิลลิเมตรจาน286รัดกับล้อขอบ16นะเพียงพออยู่แล้วเพราะว่าไม่ได้ขับซิ่งอะไรเยอะแยะ ปั๊มตัวนี้เป็นปั๊ม H-Drive ตรงรุ่นสำหรับ GK ขนาด286มิลลิเมตรนะครับ มีปั๊มนี้ไม่ต้องซื้อสายถัก เราเช็คมาแล้วคันนี้มีปัญหาเรื่องจานเบรกถูกไหม จานเบรกเนี่ยถ้าอยากได้จานดีๆ 8-9 พันผ้าเบรกอีก 4-5 พันสายถักอีก นะครับเบ็ดเสร็จ เช็คมาลูกสูบปั๊มมีปัญหา ซื้อปั๊มแบบนี้คุ้มกว่านะครับฉะนั้นลูกค้าก็เลยตัดสินใจซื้อปั๊มเบรกเลยยกชุด พอซื้อปั๊มเบรกยกชุดเสร็จปั๊บมาดูช่วงล่าง strut H Drive นะครับรุ่นนี้เป็น H Drive ตัว S Spec นะครับเบ้าโช้คสุดลูกค้าก็สั่งเบ้าโช้คเบ้าโช้คเสร็จเช็คมาบูชปีกนกมีปัญหาอีก ลูกค้าก็เลยเปลี่ยนเป็นบูชเป็นแบบปีกนกใหม่ปีกนกตัวนี้เป็นของแบรนด์ Hard Race เลยนะครับก็ตรงรุ่นเลยสำหรับ GK ตัวนี้เป็นเนื้อเต็มเวลาใส่แล้วจะไม่ดัง จะไม่มีปัญหาเรื่องก๊อกแก๊กออกแอกจะไม่เหมือนพวกโพลียูรีเทนนะครับความกระด้างจะไม่เยอะเสียงจะไม่มีตัวนี้ก็ตอบโจทย์นะครับหลังจากได้ปีกนก Hard Race แล้วก็มาต่อด้วยลูกหมากโครง Hard Race ต่ออีก นะครับก็ไม่น่าแหละชุดแพร่ล่างที่ช่วงล่างมาเป็น Hard Race หมดเลยอยากจะแชร์เพื่อนๆอย่างนี้ว่าจริงๆแล้วเนี่ย ถ้ารถคุณเนี่ยมีปัญหาแล้วคุณอยากอัปเกรดในวันที่สินค้าเสียหายแล้วหรือพังแล้ว มันเป็นทางเลือกที่ต้องลงทุนนะครับผมอยากให้เพื่อนๆมาแชร์กันว่าจุดที่คุณจะลงทุนเนี่ยจุดไหนคุ้มกว่ากัน หรือคุณลงทุนแล้วได้สินค้าที่มันประสิทธิภาพดีกว่าเดิม สวยงามกว่าเดิมได้ทั้งทีซื้อทั้งทีก็ซื้อให้มันจบไปเลย นะครับวันนี้ก็อยากให้เพื่อนๆรอดูคันนี้แล้วกันว่าตอนจบรถเวลามันผลิตเสร็จออกมาทรงมันประมาณไหนช่วงล่างมันเป็นยังไงนะครับหน้าตาเป็นยังไงนะครับผลิตภัณฑ์ด้วยสีสันของมันก็เป็นความสวยงาม สีเนี่ยไม่ใช่ตัวแปรแต่คุณสมบัติในการใช้งานเนี่ยมันประสิทธิภาพสูงนะครับสำหรับคันนี้ก็ budget รวมๆประมาณแสนกว่าบาทเพราะว่าลูกค้าเลือกล้อก็30,000 กว่าเกือบ40,000แล้วนะครับก็ลองดูนะครับถ้าใครมีปัญหาเรื่องช่วงล่างดังออดแอดออดแอด นะครับมีปัญหาเรื่องบูทมีปัญหาโช้คมีปัญหาก็ลองมาปรึกษาP2013นะครับหวังว่าเราจะเป็นอีกทางเรื่องหนึ่งสำหรับคนที่ชอบการแต่งรถและแต่งให้มันถูกทาง นะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้P2013ด้วยสวัสดีครับ
Let me go, there's no doubt. Gotta get out of this small town. You took my heart from me, now you're everywhere I see. Set me free, let me fly, let me find new kinds of highs. We're just wasting here, waiting for another year. We both know the score, we've been here once before. So many words unspoken, you took my heart, it's already broken. You don't have to wait, I can take the pain. I will surrender, let me go on a new adventure. On a new adventure. On a new adventure. On a new adventure. Let me go, it's my time. Watch me build another life. Find another space, explore the world and find my place. Hope you find some peace.